สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ การเขียนโปรแกรมและการหาข้อผิดพลาดค่ะ ซึ่งจะอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือว่าวิทยาการคำนวณนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการเขียนโปรแกรมและการหาข้อผิดพลาดนะคะนักเรียน ซึ่งจุดประสงค์ในการเรียนรู้นี้นะคะก็คือ 1. เข้าใจความหมายของคำสั่งต่างๆค่ะ 2. ประมวลผลชุดคำสั่งเพื่อทำภารกิจที่กำหนดนะคะ 3. บอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราไปทำกิจกรรมแคทแมวกันก่อนค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ากิจกรรมแคทแมวของเรา เป็นยังไง สำหรับกิจกรรมแคทแมวนี้นะคะ เดี๋ยวมาฟังคำชี้แจงจากคุณครูก่อนนะคะ ก็คือ 1. ครูจะให้นักเรียนช่วยกันออกแบบชุดคำสั่ง C นะคะ เพื่อให้แมวเดินไปเก็บตัวอักษร C ค่ะ แมวเดินไปเก็บตัวอักษรตัวแรกนะคะ คือตัว C และ 2. ให้นักเรียนช่วยกันออกแบบชุดคำสั่ง A ค่ะ เพื่อให้แมวเดินไปเก็บตัวอักษร A ค่ะ ต่อไปค่ะข้อ 3 ให้นักเรียนช่วยกันออกแบบชุดคำสั่ง T ค่ะ เพื่อให้แมวเดินไปเก็บ ตัวอักษร T ค่ะ ก็จะได้ C A T cat แมวนั่นเองค่ะนักเรียน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือหน้าตาของชุดคำสั่งของคุณครูนะคะ คุณครูก็จะมีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆให้ โดย ตัวนี้นะคะเราจะเริ่มต้นจาก แมวใช่ไหมคะนักเรียน เริ่มต้นจากตัวแมว ตัวนี้นะคะคือแมวของเรา แมวของนักเรียนที่จะต้องเดินไปเก็บตัวอักษร อะไรบ้างนะคะเมื่อสักครู่นี้ ตัวอักษร C A แล้วก็ T นะคะ ดูสิคะว่านักเรียนจะสั่งแมวตัวนี้ของนักเรียน เดินไปทางไหนในการเก็บตัวอักษร C ก่อนอันดับแรกค่ะนักเรียน นะคะ นี่ก็คือคำสั่งแรกของ คุณครูนะคะ ก็คือให้นักเรียนเดินไปทาง ขวากี่ครั้งคะ 3 ครั้งนั่นเองค่ะนักเรียน แมวนักเรียนใช่ไหมคะ เดินไป ขวา 1 ครั้ง ขวา ครั้งที่2และขวา ครั้งที่3เพื่อเก็บ ตัว C ตอนนี้เราเดินเก็บตัว C ได้มาแล้วนะคะ นักเรียน ตอนนี้เราได้ตัว C แล้วนะ โดยชุดคำสั่งของตัว C ของเราก็คือให้ เดินขวา ขวา ขวานั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดู คำสั่ง ตัว A กันค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราได้ตัว C มาแล้วใช่ไหมคะ โดยการเดินขวา ขวา ขวาใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราจะต้องการเก็บตัว A เราจะต้องเดินไปทางไหนต่อคะ ใช่ค่ะ เราก็จะต้องลง ลง ลง ลงกี่ครั้งคะนักเรียน 3 ครั้งนั่นเองค่ะ ก็คือ ลงครั้งที่1 ลงครั้งที่2และลงครั้งที่3เพื่อเก็บตัว A ของเรา ตอนนี้เราได้ตัว A มาแล้วนะคะ โดยชุดคำสั่งตัว A นั้น เราจะใช้คำสั่งว่า ลง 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 ต่อไปค่ะนักเรียน เราจะไปหาตัว T กันแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เราได้ตัว C ไปแล้ว และก็ตัว A ไปแล้ว ตอนนี้เราจะเดินทาง ไปหา ตัว T กันค่ะ ซึ่งในชุดคำสั่งของตัว T นั้น เราจะใช้คำว่า ซ้าย ซ้าย ซ้ายนั่นเองค่ะนักเรียน ซ้าย ครั้งที่1ซ้ายครั้งที่2และซ้ายครั้งที่3เห็นไหมคะ จากชุดคำสั่งเราก็สามารถ เก็บตัวอักษร C A T ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชุดคำสั่งที่ C นะคะ เราจะใช้คำสั่งว่า ขวา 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 ใช่ไหมคะ ส่วนชุดคำสั่งที่ A เราจะใช้คำว่า ลง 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 ถูกต้องไหมคะ ชุดคำสั่งนี้ อยู่ที่การออกแบบของนักเรียนนะคะว่าจะให้แมวตัวนี้เดินไปทางไหน โดยการเก็บอักษร C A T ให้ได้ครบทุกตัวนั่นเองค่ะ คำถามนะคะนักเรียนในการออกแบบ คำสั่ง T นะคะสามารถออกแบบได้กี่วิธีคะและแต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรเมื่อสักครู่นี้นะคะการเก็บตัว T นักเรียนคิดว่าการเก็บตัว T ตัวนี้ ตัว T ตัวนี้นะคะนักเรียนคิดว่า ออกแบบได้กี่วิธีเอ่ย เมื่อสักครู่คุณครูมาทางนี้ใช่ไหมคะเมื่อสักครู่คุณครูมาทางนี้แต่นักเรียนคิดว่าถ้าจะให้แมวตัวนี้ไปเก็บตัว T สามารถเดินได้กี่วิธี เราไปดูคำตอบกันค่ะนักเรียน คำตอบก็คือ2วิธีด้วยกันค่ะก็คือวิธีที่1ย้อนกลับไปทางเดิมโดยกลับหลังหันแล้วเริ่มเดินขึ้นไปข้างบน วิธีที่2ก็คือเดินตอบ ลงไปข้างล่างซึ่งวิธีที่2จะใช้คำสั่งน้อยกว่านั่นเองนะคะ เรามาช่วยกันสรุปบทเรียนในวันนี้นะคะจากกิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้จะสรุปได้ว่าการเขียนชุดคำสั่งนั้นนะคะในการทำงานใดๆจะต้องมีการวางแผนก่อนเป็นอันดับแรกเลยค่ะนักเรียน เพื่อเป็นการลำดับขั้นตอนของการทำงานค่ะ เพื่อให้ประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งเป้าเอาไว้และการทำงานใดๆก็ตามนะคะอาจมีชุดคำสั่งได้มากกว่า1ชุดคำสั่งค่ะ
หลังจากที่เรานะคะได้ทำกิจกรรมของเรากันไปแล้วค่ะคุณครูแบงค์
ครับ
เดี๋ยวเรานะคะจะต้องมาทำใบงานที่1ค่ะเรื่องอะไรคะ
ใบงาน01นะครับเรื่องพาหมาน้อยกลับบ้าน
ใช่ค่ะเอ๊ะทำไมต้องพาหมาน้อยชี้แจงในข้อที่1กันเลยนะคะ
ครับผมคำชี้แจงในข้อที่1ครับจากรูปด้านล่างครับให้พาหมาน้อยจากตำแหน่งที่ปรากฏในรูปก็คืออยู่ตรงกลางเลย
ใช่ค่ะตรงนี้นั่นเอง
นะครับ ถูกต้องไปทำกิจกรรมหยิบลูกกุญแจ จากนั้น ไขแม่กุญแจครับและเดินทางกลับบ้านตามลำดับนะครับนั่นก็คือเราจะต้องไปหยิบ
ใช่ค่ะ
ลูกกุญแจก่อนนะครับแล้วถึงจะนำมาไขแม่กุญแจทางด้านล่างนะครับและเดินทางกลับบ้านนั่นเองเป็นไปตามลำดับตามนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ
ครับ
ให้พิจารณาชุดคำสั่ง A B และ C ค่ะแสดงว่ามีด้วยกัน3ชุดคำสั่งนั่นเองนะคะ
ครับ
ว่าตรงกับกิจกรรมใดให้ทำเครื่องหมายถูกนะคะลงในวงกลมนะคะของคำสั่งที่7ค่ะของแต่ละชุดคำสั่งนั่นเองเรามาดูกันก่อนนะคะคำสั่ง
ครับ
A นะคะก็จะมีตามนี้เลยเดี๋ยวนักเรียนก็สามารถที่จะอ่านทบทวนกันได้นะคะ ในข้อที่ 7 ค่ะอันนี้นักเรียนใช่นักเรียนจะต้องทำเครื่องหมายถูกใช่ไหมคะคุณครูแบงค์
ครับต้องเลือกแล้ว ถูกต้องครับ
หน้าเงื่อนไขหรือว่าหน้าข้อนั้นนะคะ อย่างเช่นชุดคำสั่ง
ครับผม
A นักเรียนคิดว่าตามขั้นตอนนี้เนี่ย
อืม
หมาน้อยของเรานะคะ
ครับ
ทำภารกิจอะไร
ครับผม
ก็จะเหมือนกันเลยค่ะทั้ง A B แล้วก็ C นั่นเองนะคะ
ครับผม
หลังจากนั้นค่ะนักเรียนต้องทำอะไรต่อคะคุณครูแบงค์
ครับผมก็จะต้องมาทำการตอบคำถามในข้อที่2นะครับ
ค่ะ
นำชื่อชุดคำสั่ง A B หรือ C เนี่ยมาใส่ในตารางตามลำดับขั้นตอนของการพาหมาน้อยไปถึงบ้านนะครับลำดับขั้นตอนเนี่ยก็จะมี
ค่ะ
1 เดินไปหยิบลูกกุญแจครับ 2 เดินทางไปไขแม่กุญแจและ 3 เดินทางไปถึงบ้านนะครับส่วนช่อง
ค่ะ
อีก1ช่องนะครับก็คือชื่อชุดคำสั่ง A B C นะครับนำมาใส่ให้ถูกต้องนั่นเอง
ใช่ค่ะนักเรียนจะต้องนำคำสั่งนะคะหรือว่าชุดคำสั่งเนี่ยมาใส่ให้ถูกต้องนะคะตามที่คุณครูแบงค์ได้บอกไป
ครับผมใส่ เป็นตัวภาษาอังกฤษ
ใช่ค่ะ
ครับ
เราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ ว่านักเรียนต้องปฏิบัติอย่างไรในชุดคำสั่งที่คุณครูได้กำหนดให้
ครับจากรูปด้านล่างนะครับให้พาหมาน้อยเนี่ยจากตำแหน่งที่ปรากฏในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับไปทำกิจกรรมหรือทำภารกิจนะครับต่างๆก็คืออย่างแรกเลยก็คือหยิบลูกกุญแจครับ2ไขแม่กุญแจและ3ครับเดินทาง
ค่ะ
ถึงบ้านตามลำดับนั่นเอง
ใช่ค่ะเราจะมาเริ่มต้นนะคะที่ชุดคำสั่ง A กันก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ในชุดคำสั่ง A นะคะก็จะมีเดินหันขวา2นะคะเดิน8หันซ้าย3เดิน4โทษทีค่ะ หันซ้ายก็คือในข้อที่3นั่นเองนะคะแล้วก็เดิน4ช่องนะคะหันซ้ายเดิน1นะคะ แล้วก็ในข้อที่7นะคะว่าเป็นชุดคำสั่งของอะไร
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ เป็นชุดคำสั่งไขแม่กุญแจนั่นเองค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวให้คุณครูแบงค์นะคะใช้ไม้นะคะชี้ไปที่ลูกกุญแจค่ะคุณครูแบงค์
ครับผมเราจะเริ่มเดินจากตรงนี้
ใช่ค่ะเวลาเราหยิบลูกกุญแจนะคะแสดงว่าเราเนี่ยหันหลังที่จะหยิบลูกกุญแจอยู่นะคะถ้าเกิดว่าเราเดิน8ครั้งเนี่ยจะเป็นยังไงคะคุณครูแบงค์
ครับผม ถูกต้อง เราก็จะติดถูกต้อง
ก็จะติด ใช่ค่ะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหันขวา2ครั้งก่อนนะคะเพราะว่า
ครับผม ครับผม
ไม่มีคำสั่งกลับหลังหันนั่นเองค่ะ
ใช่ครับคือให้เด็กๆสังเกตที่ ในส่วนของทิศทาง ของสุนัขนะครับว่าไปทางใดนั่นเองเด็กก็จะได้ไม่งงนะครับเอาล่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะเริ่มเลยนะคะคุณครูแบงค์หันขวา2ค่ะ
มาเริ่มกันเลยครับ หันขวา2เราก็ต้องหันไปทางนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็ลงมาทางด้านล่าง
ใช่ค่ะแล้วก็เดิน8ค่ะ
ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 ครับผม
ค่ะ หลังจากนั้นหันซ้ายค่ะคุณครูแบงค์
หันซ้ายเพื่อที่จะให้หน้าสุนัขหรือหน้าหมาเนี่ยไปทางด้านนูนนั่นเองนะครับไปทางด้านนี้ไปทางด้านนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็หันไปปุ๊บหันแล้วเรียบร้อย
แล้วก็เดิน4ค่ะ
ก็เดิน4ครับ1 2 3 4
แล้วก็หันซ้ายค่ะ
ครับผมเพราะว่าหน้าสุนัขเนี่ยหันไปทางด้านนู้นอยู่นะครับเราจะต้องให้หน้าสุนัขเนี่ยหันขึ้นไปทางบน
ค่ะ หันไปทางแม่กุญแจ
ถูกต้องครับก็หันเรียบร้อย
แม่กุญแจนั่นเองค่ะ
ครับผม
แล้วก็เดิน1ครั้งค่ะ
เดิน1 เพื่อที่จะไปไขแม่กุญแจเรียบร้อยตรงนี้
ใช่ค่ะอันนี้ก็เสร็จภารกิจในชุดคำสั่ง A แล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูชุดคำสั่ง B กันบ้างนะคะ
สำหรับคำสั่ง B และคำศัพท์ C นะคะ และก็ข้อที่เหลือให้นักเรียนลองทำด้วยตัวของนักเรียนนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนมากค่ะที่ตั้งใจเรียน แล้วเจอกันใหม่ในวิชาต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ